สวัสดีครับค่ะผมฉันชื่อ Mercè Avellanet เป็นประธานของคณะกรรมการประสานงานของ WHO ผมฉันดีใจที่ได้อธิบายว่าหนึ่งในแกนหลักของแผนกลยุทธ์ของ ISPRM คือการสนับสนุน โดยเฉพาะเป้าหมายการสนับสนุนของ ISPRM คือการสนับสนุนและส่งเสริมการวิจัยการเตรียมความพร้อมของแรงงาน และการดูแลขั้นพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับ PRM รวมถึงการสนับสนุนความพยายามด้านมนุษยธรรมของ PRM ด้วย คณะกรรมการประสานงานของ WHO เข้าร่วมการประชุมการบริหารของ WHO ในระดับโลกที่การประชุมสมัชชาสุขภาพโลกและคณะกรรมการบริหารและในระดับภูมิภาคในการประชุมของภูมิภาคของ WHO ในการประชุมเหล่านี้เราจะอ่านแถลงการณ์ที่ทุกตัวแทนและกระทรวงสาธารณสุขทั่วโลกได้ยิน ในแถลงการณ์เหล่านี้เรามักจะสนับสนุนการเสริมสร้างการฟื้นฟูในระบบสุขภาพโดยรวมและในด้านการแพทย์ฟื้นฟูและการฟื้นฟูโดยเฉพาะ นอกจากนี้เรายังสนับสนุน WHO ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางเทคนิค เช่น แพ็กเกจการแทรกแซงหรือคู่มือการฟื้นฟูสมรรถภาพเพื่อการประเมินผล เมื่อเรามีส่วนร่วมเราจะนำเสนอความเชี่ยวชาญทางเทคนิคของเราแต่ยังสนับสนุนบทบาทที่สำคัญของ PRM ด้วย เรามีตัวแทนในทุกกลุ่มงานของ World Rehabilitation Alliance ซึ่งเราสนับสนุนความพยายามในการสนับสนุนระดับโลกสำหรับการฟื้นฟูโดยทั่วไป แต่ก็ยังสนับสนุน PRM เมื่อมีโอกาสและจำเป็น มีความพยายามทั่วไปในการเสริมสร้างแรงงานฟื้นฟูรวมถึง PRM ในกลุ่มเทคนิคที่จัดโดย WHO ผมฉันจะพูดถึงเรื่องนี้ เราได้เสนอชื่อผู้สมัครที่ได้รับเลือกให้เป็นผู้เชี่ยวชาญตัวอย่างเช่นนอกจากนี้ Rehabilitation Alliance ยังมี Workstream on Workforce สมาชิก ISPRM หมอเดเรซคอจิโอยได้รับเลือกเป็นประธาน ISPRM ได้สนับสนุน Rehabilitation สองพันสามสิบ ตั้งแต่เริ่มต้นในปี สองพันสิบเจ็ด เราได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางเทคนิคทั้งหมดของโครงการ Rehabilitation สองพันสามสิบ เช่นเดียวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการระบาดของโควิด เราสนับสนุนให้มีการจัดประชุมสมัชชาอนามัยโลกครั้งแรกเกี่ยวกับการฟื้นฟูสมรรถภาพ และเป็นเจ้าภาพจัดงานข้างเคียงระหว่างการให้สัตยาบันเป็นเอกฉันท์ ผมฉันอยากทราบความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับวิธีการเสริมสร้างการสนับสนุน และผมฉันจะดีใจมากถ้าได้อ่านความคิดเห็นของคุณขอบคุณครับค่ะ